โอเคครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ XPLORER Cast Gaming ครับกับผมน้องก้องคนเดิมวันนี้ ก็ยอมรับเลยขอโทษที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ แล้วก็จะกลับมาทำแล้วตอนนี้เนาะ ก็เลยจะมารีวิวฮีโร่ตัวใหม่นะครับ เป็นฮีโร่ที่ชื่อว่า Willo เป็นสาย damage นะครับผมน่าจะถูกใจคนไทยเนาะ <laughs> มีเลือดอยู่ที่ 2,000 นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มจากการคลิกเมาส์ซ้ายครับ จะเป็นการยิงกระสุน ถ้าโดนตรงๆเนี่ยดอกละ 500 นะครับ ไม่มี headshot
First blood.
ดูมันไม่มี headshot เนี่ยไม่มีเนาะ แต่ว่ายิงตรงพื้นก็ได้นะ เพราะว่ามันยิงเป็น AOE เนาะเห็นไหมยิงตรงพื้นก็จะโดนนะครับ แต่ว่าจะความแรงเนี่ยจะลดหลั่นกันลงไปนะครับ โอเค skill เริ่มจาก skill แรกคือคลิกเมาส์ขวานะครับ เมื่อเราคลิกเนี่ย มันจะเป็นการส่งสปอร์อย่างนี้ออกไปนะครับ ซึ่งศัตรูที่อยู่ในระยะของสปอร์เนี่ย จะถูกยกเลิกการ heal นะครับ เป็นเวลา 4 วิ แล้วก็ ถ้าศัตรูเดินออกจากวง heal เนี่ย จะยัง heal ไม่ได้ 2 วิถึงจะ heal ได้นะครับ เข้าใจไหมสมมุติว่าผมยิงสปอร์ไปอย่างเงี้ย ปึ้ง แล้วเราเดินออกปุ๊บ อย่างเงี้ยยัง heal ไม่ได้ 1 2เนี่ยถึงจะ heal ได้นะครับ แต่ถ้าเรายังอยู่ในวงนั้นก็ยัง heal ไม่ได้อยู่ดี คือต้องเดินออกมาแล้วรออีก 2 วิถึงจะ heal ได้นะครับน่ะพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจเนาะ โอเค skill ต่อไปนะครับ เป็น skill กด Q มันจะโยนระเบิด 1 ลูกก่อน แล้วพอ 1 วิระเบิดลูกแรกจะแตกตุ้ม สร้างความเสียหาย 500 นะครับ แล้วจะแตกออกมาเป็นระเบิดลูกเล็ก 4 ลูกเนาะ ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายอีกลูกละ 500 500 500 นะครับ
Spree.
ถ้าโดนเต็มๆนี่ก็ 500 นะครับผม
Double kill.
แต่เมื่อกี้มันจะลดหลั่นกันไปตามระยะที่ห่างนะครับ ต่อไป skill ตัว F บินฟิวแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรครับผม ก็เอาไว้หนีเอาไว้เข้านะครับ สุดท้ายเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมชอบในตัวนี้มากก็คือ ultimate ของเขานะครับ คือมันจะบินได้เนาะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็มีปีกอยู่แล้วเนาะ <laughs> โอเคเรากดปุ๊บมันจะห่อแปลงร่าง แล้วกด space bar ครั้งจะเป็นการบินนะครับ เนี่ย เราอยู่มุมไกลเราเห็นว่าจะโยนยังไงอะไรอย่างนี้ได้นะครับ บอกไป ว่า skill ไอ้ตัว
Five in a row.
Q เนี่ย
Double kill.
มันสามารถ
Triple kill.
กระเด้งพื้นได้นะครับ กระเด้งแบบกระเด้งอยู่นิดนึงแล้วค่อยโดด
Unstoppable.
แล้วก็ ultimate เนี่ยถ้าเราแบบกดค้างไว้แล้วก็ปล่อย space bar มันจะเป็นการลอยเฉยๆค่อยๆลงมานะครับ โอเคก็หมดแล้วเนาะตัวนี้ส่วนคลิปเรื่อง loadout วิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ย ผมจะทำคลิปแยกมาให้อีกทีนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ